จุดอีกจุดหนึ่งที่จะเป็นสะพานข้าม ไปนั่นน่ะ
ปลอดภัยปลอดภัย จากบ้านเรามานี่ปลอดภัยอยู่แล้ว
ไม่แรงครับ ก็กักตัวจะหาย
บ้านปากคาปากคา
สวัสดีครับ วันนี้ผู้ใหญ่ลีกันจุดสาวนะครับ จะพาพี่น้องไปดูวัดนะครับ สวนหิน นะครับ วัดสวนหินนางคอยนะครับ วัดสวนหินนางคอย ที่อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่น้อง นะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปที่ นะครับ วัดสวนหิน
มันเชื่อ
นะครับ
เป็นพวกหลาตะเกาะช้าง
เขาเรียกว่าผานางคอยนะครับ ตอนนี้ ก็ขึ้นไปได้ครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้
สามแพร่งนะครับหรือว่า
ครับจะได้
สามแยก
พาพี่น้องไปชม
ทางซ้ายมือนะครับจะไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
กันนะครับ บรรยากาศ สดๆนะครับ ซึ่ง หลังจากนี้นะครับผู้ใหญ่ลีก็จะไม่บรรยายนะครับ
ครับ ศรีเชียงใหม่นะครับ
ภาพนะครับบรรยายนะครับ
ขวามือนะครับ
บรรยากาศ
ไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
การบรรยาย หรือว่าการ
นะครับ
ทำคลิปสดๆกันเลยนะครับ
นะครับ ระยะทาง 1,000 นะครับ ก็คือ 1 กิโลนะครับ อันนี้เป็น ป้าย หมู่บ้านนะครับ
ต้องมีตะกร้า
นี่คือ รถทีมงานนะครับ จากเทศบาลตำบลกะหวัน อำเภอขุนหาญนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่อำเภอ ศรี เมืองใหม่นะครับอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลนะครับขึ้น
นี่มันสนามฮอ มีแต่สนามฮอนะแต่นี้
สบาย
ซีสตรัคเจอร์บ่ โอ้ยมือรถด้วยมือรถ แค่นี้ก็เอาง่ายเยอะ สำคัญก็ไอ้ซี่ว่าเอา ลูกจอเตาเขาจะได้คำ กดสอบคำสอบอันนี้ก็นั่งแล้วก็ได้ กดสอบลูก
ชุมชนท่องเที่ยว
ลูกอ่อนอ่อนจน กดซ่องปรุงเริ่มตอนนี้ ปรุงเริ่ม
เดินมาโน่นโอ้เดินไป
เราจะสอกอีก มันก็ตึกเลยนะน้ำมันอะไร
พระป่า
พระป่าเลยเนาะ
แม่นเห็นคนเดินขึ้นมาเห็นท่ออยู่ เห็นท่อพระป่าอยู่
พูดถึงเมืองลาว นั่นเมืองลาว
เรานู่นเคยยั่วๆที่ยั่ว
เคยรถไอ้รถ ไปโคกไปจอง
เอามันติดแม่น้ำโขงตัวนี้
เขาบ่ติดจังไง
ขึ้นมาจังไดนี่
เล่าที่เอาจังหันใหม่
จะมาตั้งเรื่อย
ยังไม่ลง
อ๋อ
จอดผม
นอนคัน นอนคัน
เออนี่อันนี้แต่มันที่ขั้นดี คันจริงเลยไอ้ตัวนี้ถ้านอนคัน
ได้ ไม่มีหมวกเนาะไอ้ไม่มีหมวกเนาะ
ไม่เอาไม่เอามันจะ
กลัวนอนแค่เขียว
เออนอนที่แบบ
นอนเลยอ่ะ
ใช่นอนที่ตัวใหญ่
เป็นนอนดักแด้ มันอร่อย มัน
ไหนแล้วรถคันหนึ่ง บ่
ได้มาจากเทือเลย
บ่เคย
แม่
บ่เหลว
มึงสัตว์มาจากเทือเลยมึงสัตว์
นี่ละครั้งแรก
ว่าไม่นับไปภาคเหนือได้เนี่ย
อันนี้ส่วนหางพญานาคไม่ใช่ส่วนหัว หน้าเนาะ ตัวพญานาค
ถ่ายอะไรกันมีเก้าหัว ถ่ายรูปเขาไม่ได้เรียกว่าหัวเขาเรียกว่าเสียง เก่งมาก นี่เสียง
ร่วมพ้นเลย มาอย่ามา ไอ้ยายลีเขาจับ
บังหยังบ่ได้บังดอก
เดี๋ยว
ถอดหมวก ถอดหมวก ถอดลอง
ไม่ทอดหรอก
แหม
นี่ถ่ายตรงนี้สวย
เห็นนู่นเลย
ภาษาไทยทุกหลัง
พารา2 เม็ด
อย่าตัวซ้ำ
ชอบกินกาแฟ
ซ้ำเฮ้ย
ขึ้นดี ใส่พาราม2 เม็ดเยอะลงเลยนะ เริ่มดีขึ้นแล้ว ตอนนอนอีก2 เม็ดอีกจบ แต่แค่ ไม่ชนโลกครับ ถึงเวลาลุก
หลวงปู่พรหมาเขมจาโร สวนหินผานางคอย นะครับอมตะวาจา ลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคล รำลึกถึงครูบาอาจารย์ครับ
สาธุ
อ่ะเอากระเป๋าออกก่อนถ้างั้นจะได้สวย อ่ะ เออขยับสองคนเลยสองคนขยับ ถอดเป็นเลี้ยวไปเห็นยัง
เดี๋ยวถูตาบ่ถึง
คือบ่เห็นหุงเนาะอันนี้คือกันแหละเขาบ่ใส่แว่นนะอ่านหนังสือบ่ได้คือกัน โอ้คือกัน
ไปอุ้มเข้าไปก่อน
ใส่มาใส่เขาเมียใครง่ายๆเนี่ย
มือมา
ได้แนวไปติดรถแล้วบัดนี้
อันนี้ยกหิน
อันนี้ของใครใช่ไหม
ยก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 
ของนูค่ะ
บอกว่าแต่ที่บ่เอาที่เอานะ
ตุกแล้ว มามาโทรศัพท์ก็ โทรศัพท์
บอกนะต้องบอกนะ เอา ไม่เจ้าไหน ชื่อเจ้า
โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์อยู่ไหน ในกระเป๋ามา
รถเล็กเก็บไว้ในกระเป๋าก่อยที่กระเป๋า โอ้ยกระเป๋าป้าได้นี่
กระเป๋าหนูอยู่โอ้
ครบหรือยังครบหรือยังผมบ่ทันได้ถูน้ำมู
ตรงไหน
ผมได้เขียนแล้วแต่บ่ได้ถู
ในกระเป๋ามา
สิไปขอถูสุดท้าย
ลงมาทำไม
ในกระเป๋าอาม่าเหรอ
กระเป๋ามาอยู่ข้างหน้าค่อยๆนะ
อืม
ไปใต้ของหนูมาทำไมใหญ่
แน่หัวปั๊บมายกหินมับหลดเอายกเบิ่ง
โอ้เด้อ
ยกขึ้นเหนือหัว โอเค
โตที่ซื้อก็ถึงรางวัลที่หนึ่งยกขึ้นได้ เออสาธุสาธุ สาธุ ซื้อลอตเตอรี่น้ำตาวาดนี่ท่านสิถือรางวัลที่หนึ่งคอยยกขึ้นเด้อสาธุ
ได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ
ข้างในข้างในมัน แม่
ไปรางวัลที่หนึ่งเฮ้ยวะ
ได้รางวัลที่หนึ่งเลย
จีตุจีเวียนเทียนกัวตุกไปรอบเลย
โอ้โห
ก็ได้ตูมาเปลือกบนไอ้เจ้าตู ก็ได้ตูของเปลือกดอกจาง
ดูความเหรอ
ของจากเขาเทศในจุด
ทำให้
ของได้ตูเสือ
ซื้อของไปซื้อของลืมไหม
ลืมไปข้างล่างเขามาส่งใส่ส่ง ของซื้อของ
ที่ของหากันเท่า
รังว่าน่าไปทำเลยสอง
โอ้สมบัติหลวงปู่มันมีตัง
ใหญ่มาก
ของเรามันซูมเข้าไปแต่ของพี่ศรีสกุล
เมื่อโหล เย็นนี่นั่งยาวเลยว่ะ
ไม่คือไม่ได้ดู
ตอนนายกใหม่กันแล้วเพราะว่าท่านปิดท่อง หลวงปู่ว่าท่านปิดท่อง
ปีเนี่ยปีล่าง
ปู่เขียนให้ที่ กลับมาเถอะอภัยแล้ว
ลองขึ้นหน่อยสิครับ ลองขึ้น ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ในอมโอมโอม
ขึ้นไปได้แต่วันบางหันละ
โอ้ถ้าขึ้นตรงนั้นได้ก็
พอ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 ลงเอีย หาหมองลงบ่ได้เด้อ
เขาว่ามีไอ้ห้างอิหยังก็ห้างนกนั่งแอ่นนั่นน่ะ แม่น
นะแน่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 
ลูกหลานบ่ได้ลบหลู่เด้อ
เฮ้ยเสียงบัวปกติ
มามาเข้าไป
ถ้าอยากได้รังนกต้องขึ้น
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะโอ้ยจะแมนเนาะ เน้นความสูงด้วยเน้นความสูง เดี๋ยวเน้นความสูง
ลงน้อยลงใหญ่
หนึ่งสองสาม
กี้ก็ดะกว่าตะกี้ กี้ดะ ดะพืชเลยกว่าตะกี้ เออ
มือดากิ้งเฮ้ยเราก่อน
ก็เนี่ยจิตต้องเกียรตุ้งที่เสียเปื้อ นี่ก็ดะที่ดะ